สวัสดีครับท่านผู้ติดตามสุขเกษมGoodTalkทั้งหลายครับ หัวข้อนี้ชื่อว่าผู้ใด ทำบาป ไว้แล้ว ละได้ด้วยการทำ ดี ผู้นั้นย่อมส่อง โลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆฉะนั้น ในยามค่ำคืนถ้าท่านเห็นดวงจันทร์มีแสงสว่าง จ้า ในสมัยก่อนนั้น เวลาที่ ไม่มีไฟฟ้าดังนี้ ผู้คนที่จะเดินทางกลางคืนก็ต้องอาศัยพระจันทร์ เดินทาง ระหว่างเดินทางนี่ก็มี เมฆ มาบัง ก็ทำให้มองไม่เห็น การเดินก็ลำบาก ทีนี้พอเมฆพ้นไปได้เนี่ย มันก็มาส่องสว่างอีกครั้งหนึ่ง คนเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าได้เคยทำบาปไว้แล้ว แล้วไปรู้แล้วว่าบาปเนี่ยมันมีผล ปรากฏว่า ละได้ เวลาละได้ก็ทำตรงกันข้ามก็คือทำความดี ดังนี้ก็เท่ากับว่า เนี่ย ได้เปิดโลกของตัวเองให้สว่างไสว เพราะงั้นถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ ไม่ต้องไป เสียใจกับอดีตที่ตัวเองเคยทำความชั่วหรือทำบาปไว้ ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีกันต่อไป ในกุญแจ มหัศจรรย์ดอกที่สองหรือวิชา เคล็ดลับ สุขเกษมเนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องความกล้าทำความดี หรือความดีความกล้าอันเป็นกุญแจมหัศจรรย์ดอกที่สอง ก็ถึงบอกเลยว่า จงกล้าทำความดีกล้าเป็นคนดีกล้ารัก การทำความดี กล้ารัก ที่จะเป็นผู้นำทำความดี ท่านจงเป็นคนดีเพื่อตัวท่านเอง คือเมื่อใดก็ตามที่รู้แล้วว่า เจ้าบาปบุญคุณโทษนั้นมีผลแน่นอนเมื่อนั้นท่านก็ เริ่มเป็นคนฉลาดขึ้นแล้ว ฉลาดที่นี้ไม่ได้ไปดูถูกใครว่า ให้เกิดความพาลว่าเอ๊ะว่าฉันโง่หรือไม่ใช่คือ ท่านที่ฟังคลิปแล้วก็จะรู้ว่าเราจะพูดถึงความฉลาดคือจิตที่เป็นกุศลธรรมทั้งหลาย เวลามันเกิดขึ้นในใจแล้วเนี่ย มันเปิดแล้วเนี่ยการให้ก็เกิดขึ้นให้สิ่งดีๆให้กับตัวเราเนี่ยมันก็จะมีเลย มีอยู่ในใจเราแน่ๆเลย เพราะงั้นเวลาที่ มีอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่จะไปดูสิ่ง ต่างๆ เวลาเห็นสิ่งที่เราเคยรู้ว่ามันไม่ดี ก็ไม่ได้ไป ทับถมต่อว่าผู้พลั้งเผลอเหล่านั้นหรือไปรังเกียจเขา ก็เห็นเป็นกระจกสะท้อนมองเห็นตน ก็เหมือนวิดีโอคลิปทั้งหลายที่มีเนี่ย ถ้าท่านเคย ผ่านการมี การถ่ายกล้องเอาไว้ มีภาพพอย้อนกลับไปเมื่อสมัยตอนเด็กหรือตัวเองทำอะไร ปั้มปั้มเป๋อเป๋อเผลอเลอเลอนี่ มันก็บอกเลยว่าอ๋ออดีตนั่นเป็นอดีต นะความชั่วทั้งหลายก็เช่นกันเวลาที่ไปทำไว้ แต่อดีตปัจจุบันรู้แล้วก็ เลิกได้ ทีนี้เวลาทำความดีเนี่ยมันมีมากมายที่จะกล่าวว่า มันเกี่ยวกับเรื่อง การบุญชื่อเดียวกับทำความดีเหมือนคลิปก่อนที่บอกแล้ว ความสำเร็จเนี่ยความสุขเนี่ย มันเป็นชื่อเดียวกันหมดความหมายมันตรงกันเลยเพียงแต่ว่า เราไม่ทราบว่ามันคือบุญ เพราะงั้นบุญก็ตรงข้ามกับบาปเมื่อหันมาทำบุญแล้ว แน่นอนชีวิตท่านก็พบทางสว่างแล้ว แต่ว่า 5เคล็ดลับวิชาสุขเกษมเนี่ย ในกุญแจดอกสุดท้ายเราก็จะเน้นให้ท่านใฝ่พระนิพพานซึ่ง กุญแจความต้องการและลงมือทำก็ได้ยุยงส่งเสริมโน้มน้าวจิตใจของท่านให้ ใฝ่ เรื่องของความดี ใฝ่เรื่องของความดี คือความดีเนี่ยนะเป็นหลักสำคัญ แต่ว่าก่อนที่ไปสู่ความดีนั้นก็ต้องมี รู้จักความรักสำนึกคุณกันก่อนเป็นพื้นฐานอันดับแรกที่จะต้องมีในใจ เพราะงั้นวันนี้ถ้าท่านทั้งหลาย รับทราบดีแล้วว่า อดีตเคยทำชั่วก็ มันเป็นอดีตไปแล้ว ไม่ต้องเก็บมาคิดมากให้มัน ไม่ต้องกอดมันอะไม่ต้องกอดมัน ก็ปล่อยวางมันไปนั่นแหละแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปด้วยความอดทน แต่ความอดทนอย่างเดียวก็ไม่พอมันต้องมีสัมปชัญญะคือมีปัญญามีสติมี รอบรู้ด้วยว่า มันที่ทำอยู่เนี่ย มันมี สติอยู่ในฐาน ของกายของเราเลยนะของความรู้สึก ของความคิด แล้วก็ของธรรมทั้งหลายอันขันธ์ห้าเราเนี่ยต้องแยกออกเป็น เพราะงั้นตรงนี้แหละคือความโชคดีที่ว่าเมื่อท่านฟังกระผมแล้วเนี่ยก็นำไป ตึกตองพิจารณาใช้เวลาที่อยู่ที่เหลืออยู่นี่ให้เป็นประโยชน์ให้สูงสุดนะ เพราะว่า เป็นความที่ว่าท่านได้ดำรงอยู่ถึงความไม่ประมาทไม่ประมาทว่า ตายไปแล้วมันจะสูญสิ้น แล้วก็มันจะจบกันแค่ว่าใช้ชีวิตนี้คือความตายนี้เท่านั้น แต่ว่า เพื่อไม่ประมาทเนี่ย เชื่อพระพุทธองค์ไว้ก่อนว่า เรื่องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ยที่มันตั้งอยู่เนี่ยมันก่อภพก่อชาติ แน่นอน ถึงไม่เชื่อตรงนั้นรู้ไม่ถึงเพราะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้มาฟังเอาเป็นว่าฟังคลิปนี้แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปทำจิตใจให้ขาวผ่องเท่านั้นเองนี่คือหลักธรรม ที่ว่าได้บอกกันไป แต่ที่เราจะศึกษาแนะนำก็คือเรื่อง5เคล็ดลับวิชาสุขเกษมเนี่ยที่เริ่มต้นด้วย ความรักสำนึกคุณ ความกล้าทำความดี ความเป็นผู้เปิดใจเรียนรู้และยอมรับความจริง ความสงบ แล้วก็ ความต้องการและลงมือทำอันนี้คือต้อง ศึกษาแค่5ข้อเนี่ยแต่มันรายละเอียดมันก็เยอะเยอะพอสมควร อันนี้ก็ได้ <laughs> พูดไปถึงเรื่องการให้อย่างเดียวก็เยอะแล้วแต่ก็พยายามจะลดลงนะ เอาละก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอทุกท่าน ทำแต่ความดีตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปจนกว่าจะหมดสิ้นอายุขัยหวัดดีครับ